สวัสดีครับ พบกับทีเด็ดบอลวันละตัวของวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนะครับ เข้าในเดือนใหม่กันนะครับ ครับก็วันนี้นะครับก็จะมาในคู่ของสวิตเซอร์แลนด์นะครับ มาในคู่ของ Fc Wil นะครับเจอกับอารัวนั่นเองนะครับ คู่นี้นะครับ kick off กันในเวลาสามทุ่มของบ้านเรา นะครับ ครับก็ ก็เดือนที่แล้วนะครับกรกฎานะครับก็กินเต็มครับกำไรนะครับอันนี้ก็คือสถิติโดยรวมนะครับ ที่ผมทำไว้ทุกวันนะครับแล้วก็มีในกลุ่มที่ผมมีให้บอลไว้นะครับแล้วก็มีในกลุ่มเทรดนะครับกลุ่มเทรดฟรีนะครับที่เข้าไปดูได้ฟรีนะครับในแอปเทรดนะครับผมถ้าใครรู้ก็ ก็ลองเข้าไปดูนะครับ ครับก็เรามาดูคู่นี้กันครับ คู่นี้นะครับอ่า Fc Wil นะครับเจออารัวนะครับคู่นี้เคยเจอกันมาก่อนแล้วนะครับ Head to Head นะครับ อ่ามีสถิติที่สวยนะครับมีสถิติครึ่งแรกที่สวยนะครับใน สี่ส่วนห้า นะครับผม แล้วก็สถิติโดยรวมนะครับ full game นะครับก็ มี over สองจุดห้า ให้เห็น นะครับ อ่าแล้วก็ในส่วนของ Fc Wil นะครับจะได้เปรียบนิดนึงก็คือมีการเล่นในบ้านนะครับ ซึ่งเป็นคู่ที่สูสีเลยนะครับผม คู่นี้นะครับอ่า มีการแลกกันแน่นอนนะครับแล้วก็ สถิติของ Fc Wil ที่เวลาเจอนะครับก็ ยังไม่แพ้เลยนะครับในเจ็ดนัดนะครับ แล้วก็ มีการเสียประตูในการเจอกันกับอารัวนะครับถึงสี่เกมด้วยกันนะครับส่วนอารัวนะครับก็มีการเสียประตูถึงเจ็ดเกมด้วยกันนะครับซึ่งเยอะกว่า นะครับ คู่นี้ คิดว่าน่าจะมีสถิติครึ่งแรกที่หนึ่งลูกนะครับสองลูกนะครับคิดว่าอาจจะมีได้นะครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับผม เพราะว่าโต๊ะตอนนี้เปิดมาในราคา หนึ่งจุดสองห้า นะครับซึ่งค่าน้ำก็จ่ายประมาณ หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดเจ็ด ประมาณนี้น่าจะไล่ไล่ขึ้นไล่ลงแล้วนะครับตอนนี้แล้วก็มีเปิดมาในราคาที่ หนึ่งจุดห้า นะครับแล้วก็ราคาน้ำก็คือ สองจุดศูนย์ นั่นเองนะครับ ครับคู่นี้ก็ใครจะกด หนึ่งจุดสองห้า ไว้ก่อนก็ได้ครับแต่อาจจะหารหรือยังไงถ้ายิงไม่เต็มนะครับหรืออาจจะรอบนสดก็คือกดแค่หนึ่งลูกก็ได้นะครับรอน้ำไปสวยนะครับลองคำนวณกันดูนะครับว่า เวลาไหนที่บุกแล้วเวลาไหนที่น้ำมันเด้งมาสวยๆก็ลองกดได้นะครับในหนึ่งลูก ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ ครับก็ ใครชอบก็ลุยนะครับคู่นี้นะครับครึ่งแรกนะครับ แล้วก็ ใครไม่ชอบก็ผ่านได้เหมือนเดิมนะครับครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับทุกครั้งที่ผมลงคลิปนะครับมันจะแจ้งขึ้นมานะครับผม ครับก็ขอให้เฮงๆทุกท่านนะครับครับขอบคุณครับ